เยี่ยม สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายมาพามาแสบตอนค่ำโอ้ยผู้ใดอย่าเบิ่งคิวเด้อค่ะคิวบ่มีอาบน้ำมึงมา ค่ะ กินยำปูค่ะ ปูว่าได้ปูสดหรอกค่ะปูปูสุก ปูสุกค่ะ เพราะว่าว่าสิเฮ็ดปูสดอ่าปูสดบ่ได้บ่ได้ซื้อโซดามาก็เลย ต้องเสียโซดาก่อนถึงกล้ากิน มาจ้าโอ้ลืมบอก ผักก็มีผักกาดขาวหอมป้อมแล้วก็อันเนี้ย ต้นน้อยของไอ้ดอกทานตะวันค่ะ มาเลยจ้ะ อืม อืม อร่อยอ่ะ อือหือ จวดเลยจวดจวดเลย ไม่ค่อยแจ้งพี่น้อง ยังตรงไป <coughs> มัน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 ไม่ค่อยแจ้งมันจ่ามันจ่ามันเล่น นั่นต้องกินน้ำเบ้น ครับ อือหือ สามรส อย่างแซ่บ อย่างแซ่บอย่างแซ่บ ครั้งแรกก็จะว่าจะยำปูไอ ทำปูดอง ลืมซื้อโซดา อือหือ อืมพี่น้องมันน้ำมัน น้ำจวดจวด อืม ปูม้า ครั้งแรกที่ยายไม่กินได้หนึ่งดอกท่านตะวันหน่อยแซ่บได้แล้วเนาะ มากินกับปน อืม นัวมาก ลืมกระดาษ น้องดีมกระดาษให้ป้าหน่อย
แต่ว่าอะไรคือดี
อร่อยมากไม่กินเหรอคะ วันนี้ทำไมเขาไม่เขาไม่แย่งอ่ะเขาบอกว่าเขาอิ่ม คือนั่งกินที่บ้านน่ะดีอย่างหนึ่งค่ะมีโชว์ให้ดูด้วยค่ะข้างหน้าค่ะ <laughs> คือกำลังเต้นค่ะ เขาชอบเต้น เขาเรียกท่าอะไรนะ เขาเรียกท่าเต้นอะไรอ่ะไอ้ แบ็คพิงอ่ะ อืมอืม <laughs> เอาไหมป้าพาไปเรียนเต้น เรียนเต้นไม่ได้นะไม่ได้เรียนเซิงนะ <laughs>
งานแจ้งเตือนมาเยอะสองลา
งามแสงเดือนเพลงเพลงแต่สมัยป้ายังไม่เกิดเลยงามแสงเดือนมาเยือนสองลา
คู่ข้าวหน่อย ทางทับมิตัง ไปเฮ็ดการบ้านได้เลย นี่แหละ ตามใจเดินมาเดือนสองลาเยอะนะไป
อร่อยอ่ะ มันพอดีมันนัวพอดีมันจวดจ้าด กินแบบนี้ ก็สดชื่นหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันจะดับ เพราะว่ามัน <coughs> นั้นเราค่อยจะค่อยตั้งใหม่ มันเผ็ดอยู่แต่ว่ามันจวดจ้าด อร่อย อืม
โอ้ my god
มานี่จะกินกับยำปู วางไว้เลยค่ะ เอามาใส่ยำปูเลยค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
อุ๊ยน้องเกี้ยมอยากกินด้วย
อร่อยค่ะ
น้องเกี้ยมอยากกินด้วย
อืมไม่ให้กินค่ะ น้องเกียมบอกน้ำเจียมเลยไม่ให้กินค่ะ กินไหมลูก ถ้าไม่กินก็ไปทำการบ้านไป ถ้าทำการบ้านมาติ้นเนี่ย
นี่ตาเอาไม่นี่แต่มันกินมะม่วงเห็นมะพร้าวไม่นี่อะไรเห็ดตก โดนไม่ตาย เธอได้คือดอกไม้อยู่ในนิทาน โอ๊ยส่งมาหา ลงภายในของอะไร บ้านเรียน
อร่อย กินไม่อยากหยุดเลยค่ะ อยู่บ้านบ้านชั้นสอง บ้านยายไม้ข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูน บ้านสองชั้น ยายไม้นอนข้างบน ก็เอามาถ่ายคลิปข้างบน ถ่ายข้างบน ข้างล่างมืด เดี๋ยวคลิปนี้ยายไมก็สิพอแค่นี้ มามากินยั่วๆให้ พี่น้องเบิ่งซื่อ เพราะว่า มันยาวแล้วเดี๋ยวยายไมสินั่งกินต่ออยู่นะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย